ไปเมื่อนี้ นี่ก็ขึ้นรถไปดูสถานที่นะครับ
ขึ้นรถแล้วแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ก็ขึ้นทางนี้ใช่ไหมครับ
ไปเป็นหางเครื่อง
วันนี้เราจะไปดูสถานที่
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไป
เป็นวัดเหรอครับ เป็นวัดเหรอพี่ นี่ครับขึ้นรถไปดู รถผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ไปดูสถานที่นะครับ
ไปโชคไปใส่ดิ
ไปซื้อไปร้านค้าเป็นแบบ นี่ไง ไปแบบ เก็บ
ที่ข้าวไอ้อะไรนะข้าวสารที่เป็น
ตามมาตามมา
เต็มเต็มเลยใช่ไหมพี่
ไปดูวัด
หรือว่าครึ่งเต็มเต็ม
ก็ครึ่งหนึ่งที่ว่าสีแล้วอ่ะ
สีหนึ่งกระสอบแล้วมันจะครึ่งหนึ่ง
ใช่
อุ๊ยน่าสด
<laughs> นี่นะครับวัดที่ผ่านมาเมื่อกี้แน่ๆเลย ที่เป็นประตูโขง
เดียว
อ๋อ จะไปดูสถานที่วันที่ 15 เมษายน ปี67 นะครับ บ้านนาจารตำบล โพนทอง จุดจุดจุดนี่ครับร้านค้า ฝนตกบ้างไหมครับเนี่ย
ไม่ค่อยตกเลยค่ะ ไม่มีตกเลย
อืม
แต่ว่าแบบลมน่ะมาอยู่ แต่ไม่ถึงชั่วโมงอะ
อ๋อ
แต่ไม่รู้ปีหน้าจะเป็นยังไงนะ
<laughs> วัด ธรรมาบูรพาราม ปกตินี่จัดทุกปีไหมครับหรือไงเอ่ย
3 ปีเว้นครั้งไอ้3 ปีเว้น
อ๋อ ปีที่แล้วได้อะไรครับ
ปีที่แล้วไม่ได้จัดค่ะเว้น
อ๋อ
เพิ่นว่า
อ๋อนี่ห้องน้ำ
ข้างหลังเลยครับ
จะ ตั้งเวที ตั้งนี่ก็ได้ หันเฉียงๆนี้หันหน้าออกเนี่ย
อ๋อสบายครับ
เออ
ได้แล้ว
เป็นอะไร
อ๋อ
มันก็ที่นี่ครับ
ใช่
ติดลำโพง โอ้ ได้
เอาให้มันเปลี่ยนช่วงนี่นั่นคือจังหวะ
คือ บ่ให้ปะทะอันนี้ก็ได้หัน
ให้มันลงให้
เชียงเชียงไป
มันเซิงนี่ก็ได้
เฉียงออกมา
อ๋อ
ให้มันเซิงนี่
ไม่งั้นมันจะเสียงสะท้อนเนาะ
ได้ครับ
เออ
น่าจะกว้าง
คือฝั่งข้างหลังนี่ก็กลาง
หลังเวที
นะ
เต็นท์
ว่าสิคุยกับเพิ่นอยู่มันที่ลีทีนี้
แต่
เพิ่นลีไม่ลีก็
ยังอันนั้น
ถ้ามันลีมันก็ลง
อืม
ถ้ามัน รออนุมัติของหลวงตาก่อน กำลัง ปรึกษาเพราะว่าอันนี้ก็ทรุดโทรมแล้วแต่ว่า เดี๋ยวนี้ผมเอาแค่เอาโล่งเย็นนะอย่างไว้
ที่จริง ถ้าบ่เลือกก็ได้ครับที่ประกาศมันก็จะเสียงไปนี่มันก็จะพอดีครับ
มัน
เวทีมันอยู่ช่วงนี้มันครับช่วงนี้
บ่เกินนี่หรอก
เพราะมันมีห้องน้ำก็มีกับตัวละ
นาได้ซ้ำไหนได้ซ้ำนี้ได้บ่ครับ อะไร
หน้าเวที
หน้าเวที
เวทีประมาณนี้เนาะ
ครับ ประมาณนี้ครับ
เทิบมา
ลำโพงหนึ่งก็จะยุติเนาะ
กว้างยาว
ห้องน้ำห้องอะไรก็อยู่ข้างๆเลยโอเคไปห้องน้ำสะดวกสบายเลย
ครับ
ถ้า คุยได้คือเอาออกนี่ก็มันก็จะโล่งไปเลย
อ่า เดี๋ยวค่อย
อันไหนเอาออก
อันนี้ศาลา
ยกศาลาออก
โอ้โห
เพราะว่ามัน
ต้องคุยกับท่านพระครูก่อนเพิ่นอนุมัติก่อนได้
โปร่งแล้วนะ
เอาไว้จัดงาน
อ๋อ
เพิ่นอนุมัติก่อนได้
นี่ห้อง ของเราเต็มแล้วนี่
อ๋อคือเขามีแผนจะอันนี้อยู่แล้ว
ลำโพงมันนั่นผมบอก
เอาออกอยู่แล้ว อุ้ยถ้าเอาศาลาออกก็โล่งแบบมากเลย
ต้องดูก่อนวัน
แต่ว่า
พระครูแหละเพราะว่า
บ่เป็นหยัง
ให้อันนั้นไงต้องให้อนุญาตก่อนได้
ใช่อยู่ครับ
ครับ
ถือว่า
กว้างอยู่ดอก คนมันสิ
อันประตูนั่นปิดป่ะครับ
เพราะมื้อนั้นสิปิดแล้วครับ
ประตูหรือว่าเปิด
มื้อนั้นผมสิปิดอยู่
มื้อนั้นปิดครับ
ถ้าปิดน่าจะเป็นหมอลำน่าจะอยู่
จอดได้หมดเลยนี่ไงจอด
โอ้ บอยสี่คัน บอย
จอดเนี่ย <laughs>
แล้วไปได้ไปคุยกัน
อันนี้จะเก็บบัตรว่ะ
จอดข้างนอกแน่
ได้หมดข้างศาลา
แต่ เก็บกับบริเวณว่า
ๆครับ
ผมจะเก็บแค่
เพราะมันก็
ทำร่วมทำบุญ
ความปลอดภัยมันสิง่ายขึ้นนะดูแลความปลอดภัยมันสิ
40-50 บาทเป็นนี่นะ
ครับ
ง่ายขึ้น
คือเอาร่วมทำบุญ
มันดูแลความปลอดภัยมันสิง่ายขึ้น
คือที่เอา ฝั่งทางนั้นกับฝั่งอันนี้มันมีแค่2ประตู
ตรงทางการเนี่ยต้องปิดหมดรถบัสคนบอยต้องจอดหมดเลยยาวเลย
โอ้
รถนี่ต้องเอาจอด
รถจอดข้างนอกได้ไหมครับ
โรงเรียน
ได้ก็ได้ครับ
ไม่งั้นก็จอดโรงเรียน
รถไปจอดโรงเรียน
เออโรงเรียน
อ๋อโอเค
พอดีเลยตัวไหน
เออโรงเรียนรถใกล้ๆเลย
โรงเรียนรถ100 คัน รถบัส100 คันไม่เต็ม
พอดีแล้วครับนี่โรงเรียนอยู่ข้างหลัง
นี่ใกล้ๆโรงเรียน
โอเค รถก็ตั้งเสร็จก็ไปจอด
แล้วทางเข้าไหน
ในใจก็อยากได้หมอลำ
ฮะ
ทางเข้าอยู่นี่
ไปอยู่โรงเรียน
เข้าทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ รถจะเข้าออกมานี่บ่
ไปเดินโรงเรียนไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเดิน
เข้ามา
นี่ก็ได้
โรงเรียน
ถ้าไปจ่ายงานเดินโรงเรียนบ่ต้องว่าอะไร
นี่ครับ
<laughs> แต่เพิ่นบ่ให้ไป
คือเข้าไม่ได้โรงเรียนเข้าไม่ได้
เพิ่นบ่ให้ไปเพิ่นให้อยู่จุดนี้
มันเป็นศูนย์การศึกษามันอันตราย การดูแล
เพิ่นให้จุดนี้ เพิ่นจะเรียกว่า
รถบัสเรากี่คันล่ะ
สี่ครับ
สี่คัน
4 คัน
จอดตรงนี้ก็ได้
มัน
จอดที่ของวัดดีไหม
บ่ จอดใส่
ไม่จอดที่ของวัด
ตรงข้างหน้าไง
หน้า
หน้ามันจะเป็นตลาด
ตลาดอยู่แต่ตรงไอ้นั่นฮะเอาไว้จอดรถเป็นหยัง
เข้าใจ มันจะเป็นตลาด มันจะเป็นตลาด มันจะได้เอาตลาดลงได้
เข้าใจแต่ว่าตลาดเขาให้ห้าขายตลาด
นี่นะครับก็จะเป็นบริเวณสถานที่
นี่
ว้าว
ตัวเด็กเล็กนี่ก็จอดได้
ตั้งศูนย์เด็กเล็กแล้วก็จอดอยู่หน้าไอ้โบสถ์แล้วก็ศาลาไหน
ไปดูสถานที่ครับ
มันจะกลุ่มพอดี
มันมีทางเข้าอยู่เนาะ
ไล่จากตัวบวงเรียนหมดเลย
ครับได้
บริเวณนี้ ได้ ว่า
แต่ก่อนของไอ้อันนั้นมามันที่ถึงอยู่นี่แหละ
พอดีว่าเครียดดอก
มานี่ถ้าคุยกับเพื่อนได้ถ้าคุยกับเพื่อนได้
มันที่ถึงอยู่นี่แหละ
ต้องได้กับ
โบลือแต่ว่าทุบ มันโล่งอ่ะจะดี
คนมัวนี่ก็ตัด
มันที่วางตรงนี้ได้เลย
เขาก็
ถ้าถูก
เบิ่งก่อนของอนุญาต
รถเขาจอดนี่ได้บ่
ไม่ยังเอากระโถนมาเนี่ยเบิ่งขึ้นมั้ง
นี่ลงเรียนไปถูกแล้ว
กระโถนไม่ได้นี่มาเนี่ยลงมา
สี่คันได้ไหม มาดู แต่มันเป็นเขตวัดอยู่
นี่ได้สี่คัน
นี่ก็ตัดยาให้เดี๋ยวก็ตัดยาให้
ได้
งานเราคือหลายใช่ไหม งานคือลุก
มีเล็กจิตอาสานี่
ได้ไหม พ่อ รถบัสได้ไหม
นี่ เดิน เอาจอดรถได้ไหม
อ๋อได้ ได้ครับ
สี่คัน
โอ้ได้
ครับแต่ทางเข้ามันก็ต้อง
เออดูยังดอก
ได้เบี่ยง
ยางไปได้มันผิด
ต่อรุ่นแรกโรงเรียนรุ่นแรกเหรอ
ของโรงเรียนน่ะเดี๋ยวของโรงเรียนน่ะมันเป็นอีกอย่างหนึ่งอยู่นะ
ฮะ จอดได้ครับจอดได้ครับ
จอดได้จอดได้
จอดรถนะจอดได้บ่มีปัญหาครับ
แต่ตรงนี้นะจอดเป็นของวัด
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ก็ได้
ถ้าจอดรถโรงเรียนไม่มีปัญหา
อ๋อ ได้ครับ
นี่มันเป็นของวัด
จอดรถได้ครับบ่มีปัญหา
ครับเนี่ย
แต่ต้องมีคนเฝ้ามันอยู่ไกลเนาะ
บ่มีอยู่นะคนเฝ้า
แต่นี่
ต้องมีคนเฝ้าเด้อ
เป็นเขตของวัด
ไม่ครับก็จะเป็น รถจริงๆอ่ะเคลียร์รถคอนวอยรถบัส พอเขาอันนี้เสร็จอ่ะเขามาจอดเขาจะนอนกับรถอยู่แล้วครับ
ครับ
โอเคโรงเรียนแล้ว
ใช่ครับ
นี่จอดนี่จอดนั่นก็ได้ครับ
อ่ะ สี่คันจอดนี้ได้
ครับ
คืออยากให้
เพราะว่าแค่แบบว่าลงของลงอะไรเสร็จแค่นั้นเอง
สบายใจนะ ครับ
ไม่ไกลครับ
นี่จอดได้สี่คัน
ได้ครับ
จอดเฮือนผู้ใหญ่ก็ได้ที่ลุง
ไกลไปทิก
มันไกลเรือนไปไหน จอดนี้4 คัน
ได้ครับ
รถ 4-5 คันละรถของหมอลำเข้านี่ได้
โอเคครับแล้วก็จะมีรถส่วนตัวนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับคือพวกผมจะกันไว้เลย
อ๋อ ได้เลยครับ
คือจะกันไว้สำหรับรถหมอลำ
ให้ทีมงานเลยเนาะ
ทีมงานหมอลำเข้านี่เลย
โอ้ ดีเลยครับ
ติดป้ายไปเลยว่าทีมงาน
ดีเลยครับ
ดีเลยครับ
หมอลำ
ได้
ดีเลยครับ
เพราะว่าต้องคุยกันว่า
ผมจะติดป้าย
คือถึงมื้องานเราตรงนี้จอดไม่ได้คือทีมงานของหมอลำรถหมอลำ
โอ้
ผมยากพูดอะไรเนี่ย
ดีเลยครับ
ทางนี้เข้าได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้
เข้ามาได้
สายไฟไกลไหม
รถหมอ
สี่แยกใหญ่ไง ที่เราเลี้ยวมา
ได้อยู่เหรอ
รถแห่เข้าได้นะคิดว่ารถแห่เข้าได้ รถบัสรถแห่เข้าได้
ครับ
รถบัสนี่มันกับรถแห่มันก็พอประกันแหละ
ครับ สูงความสูงพอกัน
5 เมตร เพราะว่ารถแห่มันเข้าได้นี่
ครับ นี่นะครับ ประตูโค้งวัด ด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านหลังของเวทีนะครับ
คือพวกผมจะเก็บ ผ่านประตูตรงนี้
อ๋อ
หนึ่ง
ครับ
คือฝั่งทางนี้
แล้วก็ฝั่ง
ก็ฝั่งข้างหน้าอีกข้างหนึ่ง
ครับ
ก็ตีอย่างนี้เข้าไปเลยเนาะ กั้นอย่างนี้เลยเนาะ